ครับ
สวัสดีครับ วันนี้กัปตันมาที่ไหนครับ
อันนี้กัปตันมาที่เรือครับ
มาเรือมาดูเรือใช่ไหมครับ
ครับ
เรืออะไรลูก
เรือรบ
โอ้เรือรบ ไหน นู่นใช่ไหม โอ้
ลำใหญ่มาก
เขาเรียกว่าเรือรบ เรือรบอะไรลูก เรือรบแม่กลอง
เรือรบแม่กอง
เรือหลวงแม่กลองใช่ไหมครับ
เรือหลวงแม่กอง
ใช่ แล้วข้างหลังลูกคือใครครับ รูปปั้นนะครับ คือใครครับลูก เสด็จพ่อรอห้าใช่ไหมครับ
คือพ่อเราค่ะใช่ครับ
อ่า เราเราต้องทำยังไงครับ อ่า วันนี้กัปตันมาดูเรือและดูอะไรด้วย ฝั่งนู้นมีอะไรครับ
ปืน
โอ้ ฝั่งนู้นมีปืน ปืนใหญ่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้นั่นเป็นสวนอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ เอาละ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
กาตาจะเดินไปส่งตัวไปไกลๆนู่น
นะ
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ ต้นไม้เป็นรูปอะไรลูก พ่อก็ดูไม่ออกนะ เหมือนช้างหรือเปล่า คล้ายๆช้างเหมือนกันนะ ไป ไปไปไหว้เสด็จพ่อรอห้าก่อนเร็ว อ่านำพ่อไปหน่อย ไปทางไหน
ทางนี้ครับ
อ่ะไป
เอ้าใครยืนอยู่น่ะ
อ๋อ มีทหารยืนอยู่ด้วย
เพราะว่าเมื่อกี้กับตาเห็นใครยืนอยู่น่ะ
ทหารนี่ลูก นี่เขาเรียกว่า พระบรมมนุสาวรีย์
เขาเขาให้ขึ้นไปอ่ะ
ใช่ไหมครับ เสด็จพ่อรอห้านะครับ
เอ่อถอดรองเท้าเขาให้ขึ้นไปอ่ะ
ครับ เอาไว้ข้างล่างก็ได้ลูก
ไว้ข้างบน
อ่ะไป งั้นขึ้นไป
ถอดรองเท้าต้องขึ้นไปอ่ะ
ครับ เอาขึ้นไปดีๆ อ้าวไปไหนอ่ะ
ยิงปืนตูม
ตูม โห ตันยิงปืนเลยเหรอ
ครับ
โอ้ เจ๋งอ่ะ ไป ขึ้นไปไหว้ก่อน อ้าว ขึ้นไป
มีปืนอีกอันหนึ่ง
อ้าว เมื่อไหร่จะขึ้นถึงอ่ะ
อืม
เอาลงมา ไป
อันถอดรองเท้าเขาขึ้นไปอ่ะ
ครับ
มันเฉิดตัวที่สุด
โอ้ องค์ใหญ่มากเลย อ่าถอดรองเท้าด้วยลูก อ่าถอดรองเท้าครับ อ่ะอย่าใส่ขึ้นไปสิ ถอดข้างล่างนี่ อ๋อ อ่าถอดตรงนี้แหละ ถอดตรงนั้นแหละ
อุ้ยเสียงเพลงอะไรอ่ะ
เพลงของรถของน้องเขา อ่าไปครับ อ่าขึ้นไปครับ อ่าไปนั่งไหว้ตรงนั้นเลยครับ
องค์ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
เอาพ่อครับบอกแล้ว
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ใกล้ๆเรือครับ
โอ้โห เรือลำเบ้อเร่อเลยใช่ไหมครับ อ้าว ไปแล้วเหรอ รอพ่อด้วยสิ นี่หยอด หยอด หยอดตู้ไหม อ่ะ
แต่ไม่ถึง
ถึงสิ อ่ะ อ่ะ หยอดตู้ครับ นี่นี่หยอดตรงนี้ หยอดทางนี้
พ่ออุ้มกับตันจอดหน่อย
อึ๊บ อ่ะหยอด ลงไหม ครับดีๆสิลูก
อ่ากัปตันใส่ไม่ได้อ่ะ
เอามาพ่อใส่
คุณจะ
อืม
ไปทางนี้จะจมแล้วทุกคนรีบลงเลย
อ่ะไป จับราวบันไดขึ้นไป
โอ้ยอย่าได้ลงไม่ได้แล้วโดดแม่งไปทางนี้จะจมแล้ว
ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ
ไม่ตก
ฮะ
ไม่ตก
ครับ ขึ้นไปเลย อ่า เราต้องเลี้ยวซ้ายก่อนลูก เลี้ยวซ้ายนี่เขามี เขามีลูกศรให้เลี้ยวซ้าย ไหนนี่ทางนี้ซ้ายน่ะ เห็นไหมเห็นลูกศรไหม โอ้ นี่อะไรเนี่ย เครื่องบินเหรอ ตอร์ปิโดเปล่า จานหยุดก่อน นี่ดูบรรยากาศ โอ้โห สวยเชียว เฮ้ย ระวังหล่นนะ ไปเดินต่อ โอ้ตันนู่นปืนใหญ่นี่ นู่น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 ปืนใหญ่นี่ โอ้มันล่มเลยอ่ะ ไปสิขึ้นไปดูสิ
ไม่
โอ้ จะเอ๋ <laughs> มีอะไรไหม ดูสิ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะอ่ะไปเดินวนไป นี่นี่เดินวนตรงนี้ โอ้โหเห็นกระบอกปืนใหญ่ไหม เริ่มเลย โอ้นี่มีทุ่นระเบิดด้วยลูก นี่นี่เขาเรียกว่าทุ่นระเบิดนะ
อันนี้เขาเรียกว่าทุ่นระเบิด
ใช่
ลงไปข้างล่างก็ได้
ไป อ่าเดี๋ยวเราถ่าย ใหม่นะ อ่ะไปทางนี้ไปทางนี้อ่ะเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปนี่ เลี้ยวขวาไป ทางนี้ครับ นี่ไงเห็นเปล่า เห็นเปล่าลูกศรเขาให้ไปทางนี้ อ่ะไปเดินไป
ข้างบนนี้อยู่
นี่ ไปเดินไป
ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะพ่อ
อ้าว
หนู
สวัสดีครับยัง อ่า ครับ อ้าวชนระเบิดแล้ว โอ้นี่ไงท่อปล่อยตอไอตอร์ปิโดเนี่ย นี่นี่นี่ท่อปล่อยตอร์ปิโด เดี๋ยวไปดึงลูก โอ้ใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
มีอะไรไหม
มีไหม มีไหม
ไม่มีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกัน บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อ๋อ นี่คือห้องครัวของเรือนะครับ
ห้องครัวของเรือนะครับ
ใช
มีอันนี้ด้วยครับ
่ มีเตา อ๋อ อ่ะกัปตันมาทางนี้ลูก ไหนเมื่อกี้ดูอะไร เมื่อกี้ดูอะไร อะไรอะลูก ไป
ปะ
โอ้นี่ครับนี่วิววิวแม่น้ำอะลูกนะใช่ไหม โอ้ ติดแม่น้ำเลยอ่ะ อ้าวกัปตันไปไหนแล้ว เย้ย
เอี้ย
ระวังหัวชน เจ็บเลยนะ ไปทางนี้ลูกไป
ไป ไป
อ่ะ ไป ขึ้นบันได เอามือจับราวด้วย
พ่อตามไป
ใช่ อ่า ไปเลย ขึ้นดีๆ
เราสองข้าง
ใช่ ขึ้นดีๆนะครับ
ครับ
อ่ะ ไป พ่อขึ้นตามแล้ว อุ๊บ อุ้ย ฮึบ อุ้ย รอด้วยครับ อุ้ย นี่ห้องอะไรลูก อ๋อ นี่ห้อง ห้องทานข้าว ใช่ไหมครับ เข้าไปไหม เข้าไปดูไหม เป็นห้องทานข้าวของเรือนะครับ
เข้าไปด้วยดู
อ๋อ
อันนี้เป็นที่ทานข้าวของเรือนะครับ
ใช่ โอ้ เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยระวังหล่นลูก ข้างบนนี่จะเป็นห้องอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดู เรามาหัวเรือก่อนลูก ไม่ได้ เดี๋ยวตกลงไป ไปเราไปดูหัวเรือกัน เอาไป เดินไป นี่มาทางนี้ เอ้า
ฮัลโหล
มีอะไรอยู่อ่ะ
ฮัลโหล
<laughs> ไป เดินไปหัวเรือเลย อ๋อ เชือกเส้นเบอเริ่มเลยเนาะ
เชือกเส้นเบล่มเลยนะ
เอ้า มีปืนใหญ่อยู่แล้วตัน อ๋อ นี่สลิง โอ้ มีปืนใหญ่อะ ขึ้นไปยิงปืนใหญ่ดิ ขึ้นไปยิงปืนใหญ่เลย โอ้
ไปด้วยเปล่า
โอ้ อ่ะ เดินไปหัวเรือครับ นี่มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ อ่ะ อย่าเข้าไปตรงนั้นนะ อ่ะ ตาลหันมา หันมาลูก ตาลครับ อ่ะ ยืนเฉยๆดิ พ่อถ่ายรูปให้ โอเค ไป เดี๋ยวเราต้องใช้ โอ้โห นี่ตาลยืนตรงนี้ดีกว่า ไหน ไปไหนแล้ว เอ้า ตาลหาย นี่นี่นี่อยู่นี่ นี่พ่อถ่ายกับปืนใหญ่ให้ อ้าว
เฮลโล
อาจารย์หันมาครับ หันมาทางนี้เนาะ
อาบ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 า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้เราขึ้นไปข้างบนไหม แต่ข้างบน
บาย
น่าจะต้องใช้สองมือ
บาย
อ้าวได้เพื่อนเฉย อ้าว โอ้กัปตัน สูงสูงเลยใช่ไหมลูก โอ้
ตาตาจะขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้เหรอ อ่ะลองเดินขึ้นไปสิ อืม
ไม่ตกหรอก ใครปั่นจักรยานอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้าวไม่ทราบสิครับ อ้าวค่อยๆลงมา โอ้ กัปตันแล้วเราจะขึ้นข้างบนไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ปล่อย
ฮะ
ไม่ปล่อยลงข้างล่าง
ไม่เราจะขึ้นข้างบนไหวไหมลูก ไม่ต้องขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นยาก ใช่ไหมครับ
ง่าย
อ้าวขึ้นง่ายตรงไหนอ่ะ นี่ครับเรือหลวงแม่กลอง
เราไปทางนู้นกันเลยไหมครับ
อ่าไปครับเดินไปครับ
ครับ
ระวังนะครับโอ้
อันนี้เป็นห้องขับเรือครับ
ใช่ อ่าไปทางนี้ครับนี่เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
อันนี้เขาเรียกว่าซ้าย
ใช่ด้านซ้าย โอ้ตันเรือเก่ามากเลยอ่ะ
ขึ้นไปดีกว่า
อ่ะไปไป
วัว
ปึ๊บ
วัว กระต่ายไม่มีแรงอ่ะ
อ่า จับดีๆนะลูก
อันนี้เป็นห้องขับเรือ
เหรอจริงปะ จริงปะรอพ่อด้วยสิ โอ้เป็นห้องขับจริงๆด้วย
นี่พ่อคะดูนี่
ครับ โอ้ตันนี่มีแผนที่ด้วยนะ โอ้โห นี่แผนที่เวลาเขา เขาเดินเรือลูก โอ้โห โอ้กัปตันขับเรือพาพ่อไปไหนเนี่ย นี่วิทยุต่างๆ
กัปตันขับเรือพ่อ
แบบในหนังเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่นี่คือที่นั่งกัปตันเนี่ยเนี่ย เก้าอี้กัปตันเลยเนี่ย โอ้
แล้วเก้าอี้กัปตันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงสีน้ำเงินนั่นไง โอ้นี่เข็มทิศ
ตอนแรกมันไม่มีที่นั่ง ตอนนี้
อ่ะกัปตันเดี๋ยวเราลงไปดูปืนใหญ่กันดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าและและกินข้าวด้วยใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกพังงาลูก
อันนี้ อะไรอ่ะ ใช่ครับ
เขาเรียกพังงาเรือ
ที่ขับเรือ
ใช่หรือเปล่าหรือพวงมาลัย
พ่อครับ กี่โมงแล้วเนี่ย
เอาไม่ใช่นาฬิกาลูก ไปอ่ะเราไปบ่ายเพื่อนๆก่อน
บาย
ครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ
ครับ
วิธีการลงจาก บันไดเรือ
มันดีเรือ
ต้องลงยังไงลูก
ต้องลงถอยหลัง
ถูกต้องครับอ้าวกัปตันมาถอยหลังเลยอ้าวพ่อลงไปก่อน อ่าหันหลังครับหันหลัง อ่าถูกต้องอ่าแล้วมือนู้นจับข้างนู้นใช่ครับ ค่อยๆมองบันได โอเคค่อยๆลงมา
เออใกล้จะถึงแล้ว
ใช่ปล่อยมือลงมาเรื่อยๆเออ เก่งมากครับ ใช่เวลาลง
มาทางนู้นกันเลยครับ
ครับลงมาสิลูก เวลาลงบันไดในเรือนะครับถอยหลังลงนะครับ
พ่อครับไปทางนู้นเลยครับ
อ่าไปครับ ใช่ตันครับไปทางนี้ อันนี้เรามาดูอะไรลูก
วันนี้เราไม่ดูปืนครับ
อ่าเรามาดูอุทยาน
เดินลงหินเดินลงหิน
อ่าไปสิ เป็นอุทยานปืนนะครับ ใช่ไหมลูก ทั้งจรวดและปืน ปืนใหญ่เต็มเลย อ่ะไปเราไปทางนี้ มาเร็ว อ่ะมาทางนี้ครับ
มีปืนนี้ด้วย
อ่าอยู่หน้าส้วมเลย ปืนกลนี่ โอ้ปืนใหญ่ๆเลยอะ
ไม่ได้ปืนเล็กๆ
เล็กๆอะไรเหรออ๋อ เขาเรียกว่าปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเจ็ดสิบห้ามิล เอ้า ไปส่องงั้นเลยเหรอ ใครตีค้อง เมื่อกี้ใครจับจู
อันนี้ไง
ฮะจับทำไมล่ะ อ่ะมาทางนี้ อันนี้รู้สึกจะไม่ไม่สมประกอบ ชิ้นส่วนหายไปเยอะกระบอกก็หายไปแล้ว เครื่องยิงลูกระเบิดอ๋อมันเป็นสั้นๆงั้นเหรอ เฮ้ยมันล่มเลยอ่ะใช่ไหม อาตาลเข้าไปยืนใกล้ๆหน่อย
ควันสิ
ครับเข้าไปยืนใกล้ๆปืนใหญ่นี้หน่อย เทียบดูสิว่าใหญ่แค่ไหน โอ้โห อ้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้ปืนยิง
อ่ะตักข้าวกินด้วยพ่อไม่มีมือแล้วอ่ะตักข้าว
เมื่อกี้
อ่ะตักข้าวลูก
ปืนยิงใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะตักข้าวกินลูก
ก็จะจะกินนี้อ่ะ
อ่าตักข้าวก่อน อ้าวเก่งมาก อ่ะไปเดินต่อ เอ๊ะ ใครจุดไฟเนาะ โอ้อันนี้ปืนใหญ่นะปืนใหญ่เก้าสิบมิลนะครับโอ้
โอ้
ไปทางนี้ดิ มีเรือดำน้ำด้วยนะของไทยนะ อันนี้ปืนยิงรถถังนะครับสามสิบเจ็ดมิลโอ้ยอะไรกัด นี่อูยาวๆเลยตัน
อันนี้ปืนยาวๆ
ใช่ปืนสี่สิบเอ็ดมิลนะครับ
ครับ ง่ายสิ
ไป นี่ฮะ อดีตเรือดำน้ำของ ประเทศไทยใช่ไหมลูก โอ้ อ่ะเดินกระเด้งกระเด้งกระเด้งอ่ะ กัปตันพ่อว่าเหมือนพ่อเห็นลิงนะ นี่คือเรือหลวงมัชฌานุ ลำที่สองฮะเป็นเรือดำน้ำ ความยาวห้าสิบเอ็ดเมตร ดำน้ำได้ลึก สามจุดหกศูนย์ เมตร ก็เป็น อดีตไปแล้ว อ้าวตัน
ตู้
ตันนี่ ลิงมา เฮ้ย ลิงมา ไม่เอา ตันเย่ เมื่อกี้นะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราเจอลิงปล้นขนมพี่ตันไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร เราต้องให้เขาไม่งั้นเขาก็เดินตามเราอยู่ใช่ไหมครับ เอ๊ะ พ่อเห็นใครจับจู ไป โอ้ ปืนเพียบเลยอะแต่ยุง นี่ยุงกัดโอ้ตันยุงกัดไหมนะ เหรอ
อาจารย์จะเข้าไปหน่อย
อ่ะเข้าไปสิเข้าไปเนี่ยเข้าไปตรงนั้นได้เออ เนี่ยอันนี้ใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้ หมุนได้ปะลองหมุนดูดิ
อ่า อ่ามาแม่คุณได้
ปืน ร้อยยี่สิบมิล หืม ไป
ดูเบือนี้กัน
โอ้โหนี่มี มีเป้าด้วยเอ้ยมี กาดด้วย เออเอาตาส่องงั้นได้เหรอ
ได้
เอามาตักข้าวกินก่อนเร็ว เร็วเดี๋ยวลิงมาอีก เร็ว
พ่ออุ้มให้เราจะดูดูหน่อย
พ่อไม่มีมือจะอุ้มแล้วครับเอ้าตักข้าวกินครับ ตักเยอะ อ้ามอืม ไป ตันยุงกัดพ่อแล้วล่ะ กัปตันไม่โดนยุงกัดหรอ ไปงั้นโอ้นู่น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  ลิงมาแล้วครับ ยกต้นไม้อยู่ ไปเถอะ เดี๋ยวลิงมาอีก โอเคงั้นคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนแล้วกัปตันไปเที่ยวไหนอีกกัปตันจะ มา ถ่ายให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวสวัสดีครับ